ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວໂຈ້ໂຈ້ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິພາໄປກິນໝາກຕານເນາະ. ເພື່ອບໍ່ເປັນການຊັກຊ້າເສຍເວລາເນາະ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍເລີຍ ໜັກແຮງ ຕອນນີ້ເພິ່ນຊິໄດ້ກິນ ນີ້ກໍຈັກຊິເຖິງຫຼືບໍ່ເຖິງ.
จังหวะนี้
ຟ້າ ຈັງຫວະນີ້ ບອກເລີຍ ລີລາດແຫຼະ.
ຜູ້ຂຶ້ນຜູ້ມຶງແນ່
ເມື່ອຍແຮງ ແຕ່ຊິຮອດກົກມັນ.
ເອົາບາບີຢູ່ໃກ້ໆນະ
ຕັ້ງຫາກ່ອນແລ້ວກໍໄດ້. ຮອດກົກມັນແລ້ວເນາະ ເກີດເປັນບໍ່ລອດ. ຖ້າຊິເຖິງບໍ່ເຖິງເກີນກໍໄດ້. ໂອ້ ທາງມາກະ ຂວາມຫົວນີ້ໄກ ເຈັບເບິດບ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຖິງບໍ່ເຮີ້ຍ? ກະວ່າ ກວ່າບໍ່ເຖິງ.
ມັນບໍ່ເຖິງຢູ່ດອກ.
ບໍ່ເຖິງກວ່າ.
ຕັດນ້ຳຕານລົງມາຕ່ຳກວ່າເກົ່າຕິ.
ມີແຕ່ກົກສູງ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໃຫ້ບ່າວແມັກແບກມັນຄົນດຽວເດ້ເມື່ອກີ້ນີ້ ເຂົາແບກແມັກມັນຄົນດຽວພຸ້ນ.
ບໍ່ໄຫວ ບໍ່
ວາງໄວ້ແຫຼະ
ຄົນດຽວ.
ຕາມີມັນຈະກະໄດ້ ມັນໄປຫຼອມ ຫຼອມຫາຫຼອມເຂົາ ຂ້າງນັ້ນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເຂົ້າໄດ້ແມັກ ດີໄດ້ເຮີ້ຍ ດີໄດ້ເຮີ້ຍ ເຂົ້າໄດ້ເຮີ້ຍ ເຂົ້າໄດ້
ດີໄດ້ນີ້.
ທີ່ນັ້ນກິນ
ໃຊ່ ນອນຄ້າງຕື່ນບໍ່ ແລ້ວບໍ່ ເອີ ນີ້
ເອີ ເອົາດິ ເອົາອັນນັ້ນມັນອອກມາດິ.
โอ้ยบ่เทิงเลย
เฮ้ย
เบียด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 มาข่าวมันซุมาข่าวนี่ ต่อได้แหละ
ไหน
เราข่าวนี้
เขาขึ้นคันน้องอะไรบอกเขาอ่ะ
ขนองพูดอ่ะขนอง
นี่ได้คัน หน้าก็
ตันมันอยู่บ่
แต่ก็ยังบอกอยู่แล้วก็บอกอยู่แล้ว
โอ้โห บ้านที่กินอยู่จ้ะ หาแช่อยู่แล้ว
ได้ดอก
ที่ข่าวเขาได้เยอะ
มันบ่หาประกันกันบ่ได้แล้วมันคือบ่ขนาดคือลงมาอยู่ถึงบ่ได้เนาะ
เออมันไหลเลย
ถึงคนน้ำอีกเด้ ขึ้นไปแล้วสิไปเขากกมันบ่ คือบ่เราขึ้นไปประมาณหลังกลางเขากกมันก็ได้ กกก็น่าสิได้
ที่ได้เป็นนี่นะห่อดวางใบน่ะเออขอต้นมันน่ะ ได้อยู่ดอก
เฮ้ยเฮ้ย
เสียสร้างนะ
สร้างสร้างโอ้ยก็มาเสียทางเปลี่ยนคิ้ว
เรียน
สายตาเดียวตัวเอง
จอด
คิ้วขาด เรียนทางเนาะแองรถตัวเองสายตาเลี้ยวเรียบร้อยเนาะคิ้วขาด
เนี่ยไปเลยนะจอกระดับไปเลยตาเดียว
ต้องมีเขายังมีแนวผูกเนาะเขาต้องผูก
เพิ่งยุ่งเรียน
เอาเดี๋ยว
เรื่อยๆ
ไปเฮียนสร้างมานี่
เอาเชือกกระบอก
เอาไว้กับลุงเลยเหรอ
กินไม่ได้นะมัน
ตายกิน
ตายที่แตก
ต่อย ตาดีไหม มันมืดป่ะ มืดอยู่ มันมืดเลยครับไว้
มันก็เป็น
ประมาณ2 นาทีครับ
หน้ามึงส่งเนี่ยกับละลายนะวิก
ตายบ่ขึ้นบ่ติ ถ้าบ่ขึ้น
อันหาจับบ่
กกที่สอง กกที่สองนี่ได้กิน เกินสองเสือ ตัวเดียวบ่ถึงเนาะโอ้เลยได้เดียว
ติดข้างหน้าสิ
เออมันกินข้างหน้ามันก็เลยถึง แทงกกมันสูง
ท่อเมื่อย ปลาเลยบ่
<laughs>
อย่าพาพูด
อยากไป
นี่อยากปลาอยากปลาอะไร ไปไหม
ลงมาให้เบิดโลดเป็นหยังคือขึ้นยากขึ้นเย็นแท้
หาเงาหมาก่อน กินแล้วแม่นมากูมาอ่อนนะ
มีแต่กกสูงๆเนาะ
มันก็เกินลง
เฮ้ย เฮ้ย เกินลงเดี๋ยวลงมาบ่ได้เด้
พอแล้วเด้อเมื่อเด้อบ่
ปั้มสองคนบ่ขึ้นดอก
ดำคือหรือ
อ๋อไปเจอแข่ง
กูมามื้อนี้ข้าวจั่วคือเก่า
อีหยังไงห้วย
เดี๋ยวพาเอาออกได้เนาะ
อืม
ปัดเต
<laughs> ยิ่งตัวหมาเลยกับมันจะแก่ๆเว้ย
อะไร
ยังไง
อีหยังวะ
ไม่ใช่หมาเขาจะเกิดไม่ใช่
มันแก่เบิดบ่เลยบ่นี่
จ้า
เนี่ย
มามันน่ะคือข้าวจั่วอี
เท้านี่บ่หามันคือโคกกู
ฮะ บ่
เมื่อ
มึงว่านี่ก็บ่ได้
<laughs> รสชาติบ่ได้กินพอหมา
กินก็เมื่อยเลยเนาะแล้ว
กินแบบมา
บ่มา
แม่เกินมากก็เมื่อยแล้วนะ มันใกล้ๆ
กินก็ไม่พอแล้ว
แม็กนะบ่หมอ
เด้จะ หน่วยนี่
กินหนักมัน
แกง แตงน้ำมันอ่อนบ่เฮ้ย
หาดอนติ่งแต่งเว้ย
<laughs> โดนติ ว่าโดนจริงๆเบิ่งคืออ่อนเนาะ
โธ่
หาบิ๊กเท้านั่นนี่แหละ
อ้าว
<laughs>
กูมาเบิ่งน่ะสองทิศแล้วกูมาเบิ่ง
วันซืน
อ่ะเมื่อวานนี่กูก็มาต้นนั้นกูยังบอก
เหมาะนะบ่ฮา
มันก็ขาวแบบนี้แล้วหมักตาลขาว
ว่าบักตาลขาวเนาะมาเมื่อนั้นก็ขาวเฮ้ยโอ้ย
มันกับขาวคือกันเฮ้ย
ห่อนเด้อย่าอาบน้ำเด้บาดนี้
ขาวนอกดำใน <laughs> ขาวนอกดำใน
<laughs> ขาวเนาะทำใน
มึงก็จะห้องที่ตอนมันอันนี้ว่าสิพานี่
เอ้า
จบ
บนแม่นแท่งนี่ได้หมอ
แต่งได้เลย
จักแล้วหน่วยเดียวนี่
นี่ขาวๆอยู่ในมือบิ๊กเนี่ยออกดู
นี่น้ำบักบิ๊กนะ
ในมือมึงฮะ ขาวผักนี่
นี่นะ
เออขาวเขียวนี่แหละ อ่อนเลยนี่ฮะ
เออ ก้นเขียวๆน่ะอ่อนแหละ ก้นเหลืองๆอ่ะบ่แม่นแล้ว
คนละเรื่อง
อย่าเลย
คือถามคนละดวงคือมักตีกัน
น้ำเจียกเลยแล้วบักตาลบ่มีน้ำ
ก็มีอีกเว้ยแนวตาลบ้านได้สิมีนะ
ตานแก่เนี่ยบ่มีนะ
<laughs> ตาลแก่
ตานแก่แกบอกว่าบ่มีนะ
กินมากินนะฮะ
ขนาดเจ้าของผูกขืนยังบริสแตกเลย นี่ก็ขอน้ำก่อน
มาให้ไปจุก่อน
เก็บแม็กนี่มันเอาไง
จะนำข้าวขอกูทันละมาแต่ฮอดกุกตาลไม่เด้อจักตา
ใช่
เท่า
ฮะ
อืม ให้ร้อยน้อย
อีร้อยน้อย
อืม
เอาจากมาบัดนี้
ย่าแม็กกับคอกูเอาจากหมากบาด
<laughs>
เอาไปให้พี่อ่านมันนำเลยเว้ย
กูยังบ่ได้กิน
อืม
เฮาบ่อยากพี่ไอ้เฮามาให้ไว้แน่นี่
กับพี่อ้ายใช่ไหม มากินในเด้อป่ะ <laughs> ทานนั่นเดี๋ยวพ่อเอาไปกิน
เอาไปบ่กินใช่เนาะ
อืม
ไปตื่นแน่เนาะ
ผ้าคู่นี่เข้าบ่ลี
มันย่างอันนี้นะคือดำขลึกขลึกเด็ดอะไร
ศูนย์ได้กูจะกินน้ำเพื่อ กินน้ำสางเลย
คำสั่งงัวโตน
กินน้ำกอกไป ย่างไปเนี่ย น้ำกอกในเซิน
มีคนอยู่
ไปอยู่นะ มีคนอยู่เขากินน้ำน้องเขาติ
อืม
ได้หน่อย
คำสั่งเยอะนี่มันต้มเยอะกูดูว่าหมดเลย
กินพอหิวน้ำอยู่ซื่อ น้ำหน่อยเพียง
กินน้อย
และสำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมพ้อกันคลิปหน้า สบายดี
บ่จบแน่เด้